ฮาน่าเผยโมเมนต์เข้าพิธีหมั้นแบบอีสาน ยังไม่ชินถูกเรียกภรรยาออฟคลั่งรักอ้อนเก่งมั่นใจฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้ได้ ความรักลงตัวหวานจนสุกงอมสำหรับคู่รักนางเอกลูกครึ่งไทยอังกฤษ ฮาน่าลีวิส กับพระเอกหนุ่มออฟ ชนพลสัตยาหลังจูงมือกันเข้าพิธีหมั้นผูกข้อมือกินดองแบบอีสานไปเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ฮาน่าได้เปิดใจกับสื่อมวลชน ในงานสัมภาษณ์พิเศษ Exclusive Press Interview ละครเรื่อง เล่มยุรา ณ ชั้นหนึ่ง อาคาร เจ็ด ช่อง เจ็ด เอช ดี เผยถึงบรรยากาศพิธีหมั้นแบบอีสาน เพราะตนเกิดที่นครพนมเลยมีความตั้งใจอยากจัดงานหมั้นให้มีกลิ่นอายความเป็นอีสาน ส่วนงานฉลองมงคลสมรสจะจัดขึ้นอีกครั้งในปลายปีหน้า เหตุผลที่ทิ้งช่วงนานเพราะแฟนหนุ่มใจร้อนอยากทำตามประเพณีให้ถูกต้องก่อน ซึ่งหลังจากเป็นคู่หมั้นกันแล้วพี่ออฟคลั่งรักหนักและยังอ้อนเก่งดูแลดีมากและตนมั่นใจว่าเขาเป็นพ่อของลูกที่ดี ฝากชีวิตไว้ได้ เรียกว่าเป็นเจ้าสาวได้เลยไหม ก็เรียกได้ค่ะ เพราะว่ามั่นแล้วเป็นงานมั่นส่วนงานฉลองจะเป็นปีหน้าค่ะ ช่วงประมาณปลายปี ความรู้สึกวันนั้นเป็นอย่างไร วันนั้นอบอวลไปด้วยความรักมันมีความสุขมากค่ะ เป็นพิธีแบบอีสาน ด้วยความที่ฮาน่าเกิดที่นครพนมเราก็เลยอยากได้พิธีน่ารักรักผูกข้อไม้ข้อมือ ซึ่งพี่ออฟเขาก็ตามใจถ้าเราอยากได้อะไรเขาให้หมดเลย พอบอกไปเขาก็ได้เลยเต็มที่เลยน้อง ใส่ชุดมั่นเป็นผ้าไทย ใช่คนชอบชุดมาก เพราะว่าเรื่องชุดฮาน่ากับพี่ออฟเป็นคนเลือกเอง ไปให้ห้องเสื้อออกแบบและตัดแล้วเอาผ้าจากทางฝั่งอีสานมาทำเราอยากให้มีกลิ่นอายแบบอีสานนิดๆ ทีมสีแดง คือพี่ออฟเขาชอบสีแดงเราก็เลยแซว ถ้าเป็นสีม่วงได้ไหม เขาบอกว่าดูผิวพี่ด้วย หัวเราะ พอมาถึงวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง หลังจากคุกเข่าขอแต่งก็มั่นเลย ตอนที่มั่นแล้วก็คุยกันเรียกสามีภรรยาได้ยังเราก็ยังไม่รู้เนาะ เพราะเป็นการมั่น เราก็แซวๆเป็นได้แล้วมั้ง หัวเราะ คือมีผูกข้อไม้ข้อมือเป็นมั่น แต่งถ้าเป็นอีสาน แต่เรามองว่าเอาพิธีมั่นอยากให้เป็นแบบอีสานเฉยๆ เรื่องทายาทจะมีเลยไหม ทายาทก็คุยกันไว้ขอปีหน้าอีกสักปีหนึ่งเต็มที่ก่อน ปีต่อไปก็เริ่มเราวางแผนไว้แล้ว จะมีพิธีทางใต้บ้านพี่ออฟไหม น่าจะไม่มีค่ะ จัดที่กรุงเทพมหานคร กลัวแขกจะไปไม่ได้ที่กรุงเทพมหานคร จะจัดประมาณปลายปีหน้าค่ะ ถามว่าทำไมถึงทิ้งช่วงนาน ไม่ได้เกี่ยวกับฤกษ์ค่ะ เรายังไม่ได้อยากรีบร้อนที่จะจัดงานขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่พี่ออฟแอบใจร้อน ขอมั่นไว้ก่อนแล้วกัน เราก็โอเคโอเคงั้นจัดงานมั่นก่อนเขาก็อยากจัดงานมั่นให้ถูกต้อง ทำให้ถูกต้อง ผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้างมั่นใจคนนี้แหละว่าที่สามี บอกได้เลยว่าพี่ออฟน่าจะเป็นคุณพ่อที่ดีได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็ดูแลทางครอบครัวของพี่ออฟด้วย ดูแลทางครอบครัวของเราด้วย เขาเป็นคนที่ดีมากๆที่เรารู้จักเลย เขา support ทุกคนรอบข้างเขาหมดเลย เราก็เลยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แหละที่เราจะฝากชีวิตไว้กับเขา คำสัญญาที่ให้กัน ก็สัญญาว่าจะดูแลเราให้เหมือนเดิม และดีขึ้นตลอดไปค่ะ โมเมนต์วันนั้นมีน้ำตาไหม หนูห้ามไว้ห้ามมีน้ำตา หัวเราะ ต่อให้มีความสุขก็ห้ามมีน้ำตาให้ยิ้มไว้ ตอนนั้นก็อยากจะร้องนะ แต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวกลัวหน้าเลอะ หัวเราะ ไม่เอาไม่ร้อง เราอยากให้มีแต่รอยยิ้ม ซีนไหนที่ต้องกลั้นไว้ ซีนที่จะพูดขอบคุณตอนนั้นแค่บอกว่าขอบคุณทุกคนฮึบไว้แล้ว ขอบคุณค่ะ จบ เพราะว่ากลัวพูดต่อไม่ไหวน้ำตามันมาแล้วไม่พูดดีกว่าทุกคนน่าจะรู้นะ ช็อตที่กราบตักพี่ออฟ ก็แอบแซวเขาเหมือนกันจริงๆ เขาแค่แบบเหมือนได้ยินพราหมณ์บอกว่ายกมือขึ้นหน่อย เขายกแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็มาลูบหัวเรา เขาแค่ไม่อยากให้ดูว่าเหมือนเขาข่มเรา เขาอยากทนุถนอมเราช้างเท้าหน้าน่าจะเป็นเขามากกว่า ส่วนเราเป็นคนตามดีกว่า แฟนๆชื่นชมยินดีกับคู่เรา ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เวลาไปไหนทุกคนจะบอกว่าติดตามอยู่นะ ดูอยู่นะ เห็นใน ติ๊กต็อก เขาก็บอกชอบติดตามเรามานาน คือลุ้นกับคู่เรามานานแล้ว ทุกคนก็ยินดีกับเราก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้และคอยสนับสนุนคู่เราด้วย ปีหน้าแต่งและปีถัดไปวางแผนมีเบบี ใช่ค่ะ ก็วางไว้แบบนั้น แล้วงานในวงการล่ะ พี่ออฟบอกว่าให้พักไปก่อนพี่ออฟเขาจะลุยเอง แต่เราก็บอกว่าถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมานะ ถามว่าพร้อมเป็นคุณแม่ไหม ตอนนี้ก็เหมือนจะพร้อมแต่ก็ยังไม่พร้อม หัวเราะ มันยังรู้สึกเอ๊ะเร็วจัง มันเหมือนเปลี่ยนสถานะเร็วมาก แล้วเราว่ายังไงตอนที่เขาบอกว่าไปดูแลบ้านดูแลลูกเลย เราก็บอกได้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการที่เราจะบูสต์ตัวเองกลับมาได้ แต่ว่าหนูขอหลังจากที่ทุกอย่างโอเคแล้ว เราขอกลับมาเล่นนะ ถ้ามีโอกาสแจ้งกับผู้ใหญ่แล้ว ใช่ค่ะ มีครอบครัวแล้วก็เป็นนางเอกเหมือนเดิมได้ เขาจะให้หนูเป็นหรือเปล่า หัวเราะ แต่หนูเล่นได้หมดนะ เล่นทุกบทบาทหมดเลยตัวร้ายก็ได้ ในเรื่องเซ็กซี่มากคุณสามีว่ายังไงบ้าง เรื่องนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าทางพี่บูม กิตก้อง เองก็รู้จักกับพี่ออฟเขาก็เลยบอกว่าเล่นเต็มที่เลยน้องแต่ก็ระวังด้วยนะมีแอบเหวงบ้างนิดหน่อยเขาหวงใช่นิดหน่อยแหละ พอตอนนี้สถานะเปลี่ยนหวงมากกว่าตอนเป็นแฟนไหม ตอนนี้คลั่งรักมากเลยค่ะอ้อนมากพอหลังจากที่เรามั่นกันแล้วฮาน่าก็มาดูแลทางบ้านก่อนต้องดูแลหลานดูแลน้องก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกัน แล้วพอเจอปุ๊บเขาจะอ้อนมากตอนนี้พี่ออฟเป็นแมวไปแล้วก็ประมาณนั้นอ้อนน่ารักก็เอ็นดูเขาจะไม่ใช่ภาพที่ทุกคนเห็นเขาอ้อนแล้วน่ารักมีความอ้อนแฟนชอบเขาดูเป็นคนอ่อนโยน